วันนี้จะมาแต่งหน้าไปงาน Thailand Coffee Fest นะคะ จะเริ่มด้วยสกินแคร์2ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็คือ toner pad ของ Neatly นะคะ ก็คือใช้ไปเยอะมากเลยดิใกล้หมดแล้ว แต่ว่าชีใช้ดีจริงคือชอบที่แบบชีแผ่นใหญ่มากนะคะ วันนี้จะใช้ตัว Essence Lotion ตัวนี้นะคะของ CA คือตัวนี้แบบไม่ต้องพูดเยอะชีดังอยู่แล้วแบบเรื่องความสว่างกระจ่างใสต่างๆ คือตัวนี้แบบมันอยู่มาเป็น10 ปีแล้ว มันดังมากนะคะ ใช้ได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนเย็นเลย ลงอะไรเยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะทารองพื้น แล้วเดี๋ยวไปลงกันแดดนะคะแล้ววันนี้ใช้ primer ตัวนี้ของ NYX นะคะ ก็คือตัวเนี้ยค่อนข้างหยิบมาพูดบ่อยเลยแหละ ก็ใช้เยอะมากนะคะ เขาจะแบบช่วยเรื่องความชุ่มชื้นได้ดีมากแล้วแบบ เครื่องสำอางติดทนอะคือตัวนี้สั่งมาจากอเมริกาเธอ จะเริ่มด้วยคอนซีลเลอร์ตัวนี้ของ Intuit ก่อนนะคะ ตำแหน่งไฮไลท์ไม่ต้องแต่งหน้านะคะ แต่แบบมีสิวอักเสบมันใหญ่มากก็เลยจะ แตะ เอ้ย ก็เลยจะแปะแผ่นแต้มสิวไว้นะคะสิวตัวนี้นะคะของ Olive Young คือชีมันปูดมากก็เลย ใช้รองพื้นตัวนี้ของ KMA นะคะ คือตัวนี้ใช้ดีมากมีรีวิวเต็มอยู่บนรองพื้นนะ <laughs> มีรีวิวเต็มอยู่บน Youtube คือฉันรีบนิดนึงเพราะว่า ฉันต้องไปถึงที่นั่นก่อนบ่าย 3แต่ ตอนเนี้ยมันบ่าย 1:30นะคะ ซึ่งน่าจะใช้เวลาในการเดินทางแบบประมาณชั่วโมงหนึ่งไปรถไฟฟ้าด้วยไง ก็เลยแบบต้องออกจากบ้านตอนบ่าย 2คือเอาจริงๆมีเวลาแต่งหน้าแบบไม่ถึงแบบครึ่งชั่วโมงแล้วตอนเนี้ยนี่ลงรองพื้นแบบบางๆนะ ใช้บัตร2ตัวนี้ของเขาว่าเพอนะคะ คือเป็นบัตรที่รู้สึกว่าพูดบ่อยมาก แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ตัดคลิปลง แบบถ่ายไว้แต่ดองไว้อะไรเงี้ย แบบ โทนเย็นๆอะไรเงี้ย แต่ชีจะค่อนข้างมีความแบบ เบาๆด้วยความเป็นเนื้อน้ำแล้วสีมันจะแบบ ไม่ได้ตะโกนมาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นสีอ่อนเว้ย แต่ว่ามันเหมาะกับการแบบลุคเกาหลีแบบความสว่างตรงแบบช่วงเนี้ย deep สี deep plum นะ คือฉันซื้อสีหนึ่งมาด้วยสีแบบ red อะไรสักอย่าง ใช้ palette นี้ของ ODBO นะเธอมันถูกมาก มันแบบ กี่บาท60กว่าบาทป่ะ สีสองสีนี้ผสมกันทัดเบ้ากันนะ แบบเข้าฟิต palette นี้ของ Rom and แล้วก็ใช้ shimmer ของ ODBO นะคะ ทาตรงหัวตาตัวฉันก็คือปกตินั่งแท็กซี่ไปอย่างเดียวเลยเนาะ แต่แบบพอมันทำรถไฟฟ้าเสร็จก็ไม่มีเรื่องต้องไปเลย บัตรเหนือฝุ่น2ตัวนี้นะคะ อันนี้ Rom and D ก็คือลงไปแล้วจะให้ดูตัวนี้สี Fig Chip นะคะ ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลงตัวนี้เพิ่มนะคะ แจมนะคะ คือพอกล้องหน้ามันแบบ จับเม็ดสีไม่ดีเลยนะ แต่ถ้าดูในกระจกก็คือ แก้มฉันชัดมากเลย ของ Easy House มันจะเป็นด้านหนึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้วตินไปแล้วนะคะ เพราะว่า อยากให้มีสีอยู่หลังไปกินเลย แล้วก็จะใช้ด้านนี้นะคะ ตัวล็อกสเปรย์อันนี้นะคะ ยังไม่ได้รีวิวเลยอะของญี่ปุ่นเพิ่งใช้ไปครั้งเดียวเอง จะจบท้ายด้วยลิปตัวนี้ของ ODBO นะคะ พอละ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  ใช้น้ำหอมตัวนี้นะคะของ มิดคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่มาใช้บ่อย มาก คืออีกสองกลิ่นที่ซื้อมาซื้อเป็นแบบหลอดเล็กนะคะ ก็เลยอาจจะแบบ มันใช้สะดวกกว่าก็เลยหยิบขวดเล็กใช้บ่อยกว่าไปสองเป๊ะเลยจ้า เนี่ย บ่าย 3:47นี่อยู่บน MRT เลย เพราะว่าต้องไปต่อขบวนสีชมพู ถ้ามันไกลมากเลยอ่ะ ถ้าฉันไปไม่ทัน นี่คือจะไปต่อสายสีชมพู เมื่อกี้คือแบบว่าหรือกูกลับบ้านดีกว่าเพราะแบบไปไม่ทันแล้วแต่ก็แบบออกมาแล้วก็เลย ไปสักหน่อยแต่ก็แบบ โอ้ยมันไกลมากตอนกลับก็คือต้องกลับเงี้ยหรอที่นี่คือที่ไหนที่ว่าเผื่อเวลาไปชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็น่าจะทันสรุปไม่ทัน ก็เลยน่าจะต้อง give up spot ในการเทรนชาไปนะคะ แต่ก็คงไปโดนชิงชาในงานแหละแบบ เซ็งมากคือฉันแบบไม่เคยไปด้วยรถไฟฟ้าฉันเลยไม่รู้มันไกลขนาดนี้แบบใช้เวลาเยอะอะ
ก็มีแพรแต่แพรไม่ได้
นี้5:30นะคะไม่ไหวแล้วฉันชิมมาค่ะจนฉันซื้อกินเองสองแก้วใช่ปะแล้วก็ชิมเยอะมาก แล้วก็ชิมกาแฟชิมชาคือตอนเนี้ยมึนแหละแบบ เมามัทฉะจริงเมากับคาเฟอีน แบบ แต่มันแบบไม่ได้แบบดีดอะมันแบบ เหนื่อย <laughs> แต่อยากอยู่เฉยๆเพราะมันมึนมากคือมันมีจุดให้นั่งพักในงานใช่ปะแล้วฉันก็ไปนั่งก็คือพูดกับรับค่ะ แบบนั่งแบบแล้วแบบมันเหมือนจิตมันแบบเออ มันแบบจม อืม